เจ็ดชื่อคนไทยที่ทำให้ฝรั่งอึ้ง อี พี สองนะคะ ชื่อแรกคุณเพชร คนชื่อเพชรนี่ส่วนมากสิตัวสูง แล้วก็เป็นคนทำมาหากิน แต่ภาษาอังกฤษนี่ pet pet สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
นะคะ เวลาแนะนำเพื่อนนี่ต้องระวังนะ This is pet
สัตว์เลี้ยงของฉันนะ
ฝรั่งก็จะถามคุณเด้ทำไมไปพูดกับเพื่อนแบบนั้นล่ะ คุณชิดเขานี่ขอมาหลายคำว่า shit shit แปลว่าห่วยแตกก็ได้
หรืออุจจาระ
อุจจาระ
ก็ได้
ฉันพยายามหาทางออกที่ดีให้แล้ว
บอกเข้าไปเลย
That's my Thai name นั่นมันชื่อไทยฉันนะ Don't try to translate it into English.
Don't try to translate it into English.
ไม่ต้องพยายามแปลเป็นภาษาอังกฤษหน่อยเลย ทำหน้าดุคมเลยค่ะ ให้มันจบตรงนี้ แต่ถ้าคุณยังดึงดันว่าสิชื่อภูชิต
ภูชิต
ผืออึ shit ก็เออเขาสิบอกคุณว่า You should go to the toilet.
You should go to the toilet.
ถ้าปวดก็ไปห้องน้ำเถอะนะ
คุณสินเขานี่ แถวบ้านฉัน สิน สิน
บาป ตราบาป บาปกรรม ฉันมีความคิดว่าสิเดินไปบอกคุณนาหน้าบ้านฉันว่านาค่ะ ชื่อนะ sin แปลว่าบาปนะคะ
ย่านเขาสิเดินมาด่าแม่ฉันนะคะ บอลเขานี่ ส่วนมากคนชื่อบอลนี่สิล่อแล้วก็ตีนะคะ มักสิเป็นคนในเมือง แต่
Wow.
ball ball ภาษาอังกฤษนี่
ลูกของผู้ชาย
เติม s ไปนี่หลายลูกเนาะ สุมเสียงนะคะ
ถ้าแอบชอบคนชื่อบอลนี่
เลี่ยงได้เลี่ยงเด้อ อย่าไปบอกชอบเขาเป็นภาษาอังกฤษ I like ball นี่ฉันชอบ
Goodbye my friend เลยนะคะ
ชื่อบอมเขานี่
ชื่อบอมส่วนมากสิ ค่อนข้างซ่านะ
บอม บอม ภาษาอังกฤษนี่ ระเบิด
ระเบิด
อย่าไปเรียกเขาซุ่มสี่ซุ่มห้านะ Bomb watch out
Bomb, watch out!
บอมระวัง ตำรวจสิไล่จับคุณนะคะ ชื่อสุดท้ายคำถามจากทางบ้านนะคะ ปลาหยุดโอ้ย
ปลาอยู่ตัว
ปลา fish หยุด stop ปลาหยุด fish stop.
Goodbye my friend สวัสดีค่ะ